สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ สโมสรอาร์เซนอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับนอกจากอัปเดตในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะแล้ววันนี้ก็มีข่าวที่แฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะตื่นเต้นเหมือนกันนะครับที่ได้เห็นภาพการ เข้ามารายงานตัวซ้อมของนักเตะอาร์เซนอลนะครับตั้งแต่เมื่อวานซึ่งก็เดี๋ยวอาร์เซนอลจะมีคิวเดินทางไปเก็บตัวที่สเปนนะครับราวๆ5วันก่อนที่จะบิน ไปทัวร์เอเชียโดยจะเล่นกับเอซีมิลานนะครับที่สิงคโปร์แล้วก็ตามด้วยใน วันที่ 19 กรกฎาคมนะครับตามด้วย การเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก่อนที่จะ ปิดโปรแกรมทัวร์เอเชียด้วยการไปเล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ตามปกติเนี่ยก็จะมีการกลับ มาเล่นเกมกระชับมิตรนะครับที่ลอนดอนซึ่งก็อาจจะเป็นเกมอุ่นเครื่องเล็กๆปิดสนามซ้อมกันกับทีมท้องถิ่นอะไรทำนองนั้นนะครับส่วนอีกนัดสำคัญก็เป็นเกมเอมิเรตส์คัพซึ่งก็เล่นกันต่อเนื่องมาหลายปีก่อนที่จะเปิดฤดูกาล 2025-2026 ด้วยการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีข่าวรายงานออกมาเชื่อมโยงกับการตามล่ากองหน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลนะครับพูดแบบนี้ก็ไม่น่าจะแปลกใจ ก็มี นักเตะตัวเก่งของโลกฟุตบอล ทั้งในส่วนของ เบนจามินเชสโกแล้วก็วิกเตอร์โยเรสนะครับที่ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในฤดูกาลนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นโชคดีของอาร์เซนอลก็ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในมือเนี่ยตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลจะโหดกว่านี้นะครับการแข่งแย่ง ลายเซ็นของนักเตะเป้าหมายเนี่ยจะมีความดุเดือดมากกว่านี้แม้แต่ในตอนนี้นะครับอาร์เซนอลมีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในมือแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีเนี่ยพวกเขาก็ยังพยายามที่จะแย่งชิงลายเซ็นนักเตะเป้าหมายจากอาร์เซนอลนะครับโดยในรายของวิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเชื่อว่าตัวเองได้เปรียบในส่วนของการมีรูเบน อโมริมอดีตกุนซือของ Sporting Lisbon ที่เคยเป็นคนเซ็นสัญญาดึงเอาวิกเตอร์โยเกเรสมาจากโคเวนทรีซิตี้แล้วก็ได้รับความชื่นชมอย่างสูงจากทั้งนักเตะแล้วก็ตัวแทนของเขาอย่างฮาซานคิติงกายาและก่อนหน้านี้มีการคาดหมายกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นของวิกเตอร์โยเกเรสไปร่วมทีมเมื่อครั้งที่รูเบน อโมริมย้ายไปรับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เหมือนสัญญาสุภาพบุรุษ Gentleman Agreement ระหว่าง รูเบน อโมริมกับ Sporting Lisbon เนี่ยก็จะ ทำงาน ตามเป้านะครับโดย มีรายงานว่าก่อนหน้าที่อโมริมจะย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนเขา มีข้อตกลงกับ Sporting Lisbon นะครับว่าเขาจะไม่ดึงนักเตะคนสำคัญของ Sporting Lisbon ไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดเดือนมกราคมซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในที่มาที่ทำให้เกิด Gentleman Agreement ระหว่าง Sporting Lisbon กับ Victor Gyökeres เหมือนกันนะครับว่าถ้าหากว่า Gyökeres อยู่ช่วยสโมสรจนจบฤดูกาลเนี่ยเขาจะได้รับการปล่อยตัวให้ย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์ในวงเล็บในส่วนของค่าตัวเนี่ยกลายเป็นว่าต่างคนต่างคิดนะครับ Sporting Lisbon เนี่ยชี้แจงว่าพวกเขา ไม่ได้ตกลงค่าตัวที่60ล้านยูโรบวกกับ10ล้านยูโรตามที่เอเย่นของ วิกเตอร์ เยโกเรสเนี่ยออกมาให้ข่าวสโมสรเนี่ยตกลงที่จะปล่อยวิกเตอร์ เยโกเรสออกไปตามราคาที่เหมาะสมแต่ว่าน้อยกว่าค่าฉีกสัญญาซึ่งความจริงเป็นยังไงก็คงต้องอาศัยกล้องวงจรปิดนะครับถ้าหากว่ามันมีอยู่ที่สโมสรแล้วไม่ได้ถูกทำลายหลักฐานไปแล้วนะครับซึ่งมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าการเจรจาในวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใครพูดอะไรยังไงบ้างแต่ว่าถ้าให้เดานะครับเฟเดริโก วารันดัสประธานสโมสรของ Sporting Lisbon เองก็คงจะมองว่านักเตะเนี่ยมีศักยภาพสูงขนาดนี้นะครับจะปล่อยตัวออกไปด้วยราคาที่ต่ำกว่า60ล้านปอนด์มันก็กระไรอยู่นะมันจะดูเหมือนว่าตัวเองโง่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็อาจจะโดนแฟนบอล Sporting Lisbon เนี่ยถล่มเอาได้เหมือนกันแต่ในขณะที่ทาง วิกเตอร์ โยโกเรสเนี่ยก็หัวเสียเป็นอย่างมากนะครับที่รู้สึกว่าสโมสรเนี่ยไม่ปฏิบัติตามคำสัญญาที่ได้ให้เอาไว้แล้วก็ตัดสินใจแจ้งสโมสรนะครับว่าเขาจะไม่ลงเล่นให้กับ Sporting Lisbon อีกต่อไปแล้วนะครับนำมาสู่การเจรจาซื้อขายอย่างจริงจังระหว่าง Sporting Lisbon กับ ArseNaL นะครับแต่ว่า Sporting Lisbon เองก็อยากได้ค่าตัวเบื้องต้นนะ60ล้านปอนด์ส่วนที่เหลือเนี่ยพวกเขาไม่ได้สนใจว่าจะมี add-on ไหมแต่ว่าขอ60ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าในขณะที่ ArseNaL เนี่ยต้องการจะเสนอเงินที่เป็น Guarantee Price หรือว่าราคาที่ Sporting Lisbon จะได้แน่ๆเนี่ยที่56ล้านปอนด์นะครับส่วนที่เหลือก็เป็น add-on อีกประมาณสัก13ล้านปอนด์รวมแล้วก็จะเป็น69ล้านปอนด์หรือว่า80ล้านยูโรตามที่ Sporting Lisbon ต้องการทีนี้เนี่ยมันมีความ ไม่สามารถ compromise หรือว่ายังไม่สามารถที่จะประนีประนอมกันได้นะครับตอนนี้สถานการณ์ก็เลยยังอยู่ในสภาวะสุญญากาศนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังคงแช่อยู่แบบนั้นทำให้ Manchester Evening News นะครับก็ได้รายงานว่าตอนนี้เนี่ย Manchester United กำลังจับตาดูสถานการณ์อยู่นะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้ามาพิจารณาโอกาสในการดึงเอาวิกเตอร์ เยโกเรสไปร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานจะมีข่าวว่าทางทีมงานของวิกเตอร์ เยโกเรสเนี่ยก็มองถึง worst case scenario นะครับที่ดีลระหว่างอาร์เซนอลกับ Sporting Lisbon เนี่ยจะไปต่อไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะจบลงด้วยการตัดสินใจย้ายไปเล่นแบบยืมตัวของวิกเตอร์ เยโกเรสเช่นเดียวกันกับที่เกิดขึ้นที่นาโปลีนะครับโดยวิกเตอร์ โอซิมเฮน ไม่สามารถย้ายทีมตามที่เขาคาดหวังได้นะครับซึ่งตอนนั้นนาโปลีก็เจรจาอยู่กับเชลซีทำให้ท้ายที่สุดเขาตัดสินใจย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับกาลาตาซารายแต่ถ้ามีข้อเสนอจากทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าแต่มันก็อาจจะ ดีพอนะครับกับการได้ชื่อว่าเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ ไปลุ้นเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลต่อไปแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับส่วนตัวไม่เชื่อว่าอันเดรเบอร์ต้าเนี่ยจะยอมยกธงขาวเพียงเพราะว่าเงิน ราวๆสัก5ล้านปอนด์นะครับที่ยังเป็นส่วนต่างราคาระหว่าง Sporting Lisbon กับ ArseNaL ถ้ามันไม่มีอะไรมากกว่านั้นแต่ว่ายังไงก็ตามในส่วนของการตามล่ากองหน้าตัวเป้าเนี่ยเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง 442 นะครับซึ่งก็เคยนำเสนอข่าวว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงส่วนตัว หรือว่า personal term กับกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียอย่างเบนจามินเชสโกนะครับก่อนที่ข่าวจะเริ่มซาซาไปแล้วก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลมาโฟกัสกับการดึงเอาวิกเตอร์ โยเกเรสไปร่วมทีมตอนนี้พวกเขา ออกมารายงานว่าดีลระหว่างอาร์เซนอลกับเบนจามินเชสโกเนี่ยยังไม่จบนะครับก็ยังคงมีการยังมีโอกาสที่จะกลับไปพิจารณากันได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอนในกรณีของการย้ายทีมสำหรับกองหน้าตัวเก่งทีมชาติสวีเดนอย่างวิกเตอร์ เยโกเรสนะครับโดยพวกเขาอ้างสื่อท้องถิ่นของเยอรมันนะครับอย่างเคมนิสเตอร์ มอร์เกนโพสต์ที่ทางทีมทอล์กนำมา รายงานนะว่าในระหว่างที่อาร์เซนอลกำลังโฟกัสกับการดึงเอาเบนจามินเชสโกนะครับพวกเขาก็ยังรักษาโอกาสที่จะดึงเอา เบนจามินเชสโกมาร่วมทีมเอาไว้เหมือนกันซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้จะจบลงยังไงในส่วนของข่าวคราวอื่นๆที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ BBC ก็ได้รายงานว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเชลซีได้พิจารณานะครับในการ ดึงเอาโนนี่มาดูเอเก้มาร่วมทีมแล้วก็เป็นข้อเสนออย่างเป็นทางการด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ระบุเม็ดเงินในข้อเสนอว่าอยู่ที่ ราคาสักเท่าไหร่แต่ว่าก่อนหน้านี้สื่อคาดการณ์กันว่าเชลซีต้องการค่าตัวของนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ราวๆ50ล้านปอนด์นะครับซึ่งตอนนี้นักเตะก็อยู่ระหว่างการช่วยทีมเชลซีนะครับลงเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งสิงห์บลูเองก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งจะแข่งขันกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับและหลังจากนั้นก็เชื่อว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการดึงเอานักเตะในตำแหน่งริมเส้นเข้ามาร่วมทีมโดยเฉพาะในรายของโนนี่มาดูเอเก้ส่วนการดึงเอาโรดิโก้มาร่วมทีมเนี่ยก็ยังอยู่ในวิสัยที่เป็นไปได้นะเพราะว่าตามสัญญาณที่ออกมาเนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลก็ไม่ค่อย happy กับการที่ทีมเนี่ยไปดึงเอามาดูเอเก้เข้ามาร่วมทีมสักเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่ามาดูเอเก้เนี่ยจะมาในโควต้าของการเป็น backup ให้กับริมเส้นทั้งสองฝั่งนะครับโดยเฉพาะด้านขวากับการที่มีบุกโยซาก้ากรำศึกหนักมาตลอดแล้วก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ การได้โนนี่มาดูเอเก้เข้ามา support เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ช่วยแบ่งเบาภาระของบุกโยซาก้าได้มากทีเดียวนะครับนอกจากนี้สถิติยังบอกว่าถึงแม้ว่ามาดูเอเก้จะได้เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายน้อยกว่าฝั่งขวามากแต่เขาก็ทำได้ดีนะเมื่อเทียบกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็เลนโดทรอสซาส่วนการมาของเอเบรซี่เอเซ่เนี่ยก็จะช่วยอาร์เซนอลได้มากนะครับในการ บริหารจัดการแผงแนวรุกเพราะว่าเอเซ่ก็ถือว่าสารพัดประโยชน์มากๆเล่นได้ทั้งริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับผู้สื่อข่าวของ BBC อย่างฟิลแมกนาลตี้นะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นนะถึงเหตุผลที่อาร์เซนอลเนี่ยให้ความสำคัญกับการดึงเอาโนนี่มาดูเอเก้เข้ามาร่วมทีมมากกว่าเอเบรซี่เอเซ่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับว่าเอเซ่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแต่ว่าโนนี่มาดูเอเก้ก็เป็นนักเตะพรสวรรค์สูงนะครับแล้วก็อายุน้อยกว่าเอเซ่ถึง4ปีตอนนี้เอเซ่อายุ27นะครับในขณะที่มาดูเอเก้เนี่ย23ซึ่งก็ดูมี potential ที่จะเติบโตได้อีกมากนะครับก็น่าสนใจว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะตัดสินใจดึงเอาทั้งโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็เอเบรซี่เอเซ่เข้ามาร่วมทีมแล้วก็ปล่อยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็เลนโดทอสซาออกจากทีมหรือไม่นะครับแต่ว่าในการซ้อมเพื่อเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้าในช่วงนี้ทั้งมาร์ติเนลลี่แล้วก็ทอสซาก็ยังคงเข้ามารายงานตัวซ้อมตามปกตินะครับก็สำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลที่กำลังจับตาดูความเปลี่ยนแปลงของทีมกันอยู่ก็คงจะต้องลุ้นกันวันต่อวันนะครับและสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนก็หวังว่าแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านจะยังติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับมีข่าวสารอะไรดีๆเราก็จะรีบนำมาอัปเดตสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ